สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับผม มาอีกแล้วครับนะมาเที่ยว มาไหว้หลวงปู่ชอบครับ มาไหว้หลวงปู่ชอบ วัดหลวงปู่ชอบ จังหวัดเลยครับ หลวงปู่ชอบหล่อเลยทองเหลือง ทองเหลืองเบิดเลยนะครับหล่อเป็นทองเหลืองเลย เป็นหล่อเป็น ทองเหลืองนะ โอ้ มีทองคำผสมอยู่ในเหลืองนี่ครับ อยู่เลาะหัวเพิ่นกันนะ มีทองคำผสมพี่น้อง ขอบคุณหลวงพี่ที่แนะนำ วัดหลวงปู่ชอบ เจดีย์ พุทธานุสรณ์ ยังว่าสำเร็จเสร็จสิ้นจังโอ้นี่ ศาลาบำเพ็ญบุญ หลวงปู่ชอบ ฐานะสมอ ไปร้านกาแฟว่าสันหลวงพี่ว่า หล่อรูปเหมือน ของหลวงปู่ชอบครับ หล่อรูปเหมือนหลวงปู่ชอบ นี่นะครับ บูชาแท่งละ100 บาท บูชา หล่อรูปเหมือนหลวงปู่ชอบ เสร็จแล้วจ้ะ
สาธุค่ะ ทีนี้พ่อจะขึ้นไปกราบอันนี้ข้างบน
ขอดอกไม้แล้วก็
ดอกไม้ไปเลยค่ะ
แล้วก็แผ่นทอง
แผ่นทองนี่พ่อขึ้นข้างบนนะ
ครับผม
ดอกไม้พ่อจะไปวางข้างใน
ครับ
อันนี้ไปวางที่หลวงปู่เด้อ
ครับ
ไปไหว้หลวงปู่เด้อ แล้วเดี๋ยวค่อยลงมาแล้วมาเอาแผ่นทอง
โอ้ลงมาแล้วค่อยมาเอาแผ่นทอง
ค่อยลงมาเพราะว่าจะได้ไม่ต้องถือหลายอย่าง
ครับ ขอบคุณครับ
นี่นะคะ
ครับ กราบหลวงปู่ก่อน ครับมาไหว้หลวงปู่แล้วเรียบร้อยแล้วครับ ไหว้หลวงปู่เรียบร้อยแล้ว หลวงปู่ชอบ สาธุหลวงปู่ทุกองค์เพิ่น เอามาไว้นี่เนาะมาจำลองไว้นี่ หลวงพ่อเงิน หลวงปู่ คูณ พ่อรวย หลวงพ่อ ฤาษีลิงดำ หลวงปู่ทิม หลวงปู่คล้าย หลวงพ่อเดิม หลวงปู่ สุข หลวงปู่ หลวงพ่อลี นะครับ แถวๆนี้ รูปเหมือนพระอรหันตคุณครับ ทั้งหลายเป็นเอามานั่งไว้ พระธาตุยังบ่ทันได้เสร็จสิ้นเนาะ เจดีย์นี่ ลอยมา
ก็บางแห่งก็เห็นแต่ซากอิฐซากปูน ปรากฏอยู่เท่านั้นเอง จะได้เห็นเป็นหลังคา
โอ
ศาลาห้ลังคาโบสถ์ อะไรอยู่ไม่มีเลย ในประเทศอินเดียสถานของพระพุทธเจ้า
อืม
สาธุสาธ
มาเกิดขึ้นในุโลกก็เหมือนกัน
นั่นนะ
ไม่มีแล้วสิ่งปลูกสร้างแต่อดีตกาล มีแต่สิ่งปลูกสร้างที่มนุษย์ทำขึ้นใหม่เท่านั้นเอง
อืม
ธรรมดาการ คืออนิจจังทุกขังอนัตตา
ทำวัดบ่ครู
เมื่อปัญญา
อะไรนะ
มาทำวัดบ่ครับ
พิจารณา
บ่
โลกสันนิบาต
กราบได้เลย
บ่ครับผม
นั่งภาวนา
มันมีความเปลี่ยนแปลงปรุงแต่งดับไปอย่างนั้นแล้วมันก็ทำให้สลดใจ
พอดีอาจารย์เพิ่นให้มานั่ง อยู่เทิงโบสถ์ให้เพิ่น โยมขึ้นมาก็สิให้พ่อสวดมนต์ให้
อื
แล้วก็ให้บอกเขาว่าวันที่18มีผ้าป่าเด้อ
ม
ทำให้สลดใจว่า
ไปมีความบุญความกุศลก็
โลกที่ตรงนี้นะมาอาศัยอยู่ในของไม่เที่ยง
เสียบเลยสินะ ครูบาอาจารย์เพิ่น
เหตุนั้นมันจึงได้เป็นทุกข์ มันจึงวุ่นวายเดือดร้อน
สิได้ลงไป พาพระเณรเพิ่น
ถ้ามัน
บวชป่าให้
อะไรที่มันเที่ยง มันยั่งยืนแล้ว มันก็ไม่มีอะไร ที่จะมากระทบกระทั่ง ดวงนี้ให้เป็นทุกข์เดือดร้อนเลย
ผู้พระเปิดมา
ก็ต้องพิจารณาให้
แม่นอันนี้มันลอยน้ำมาดิ
ใกล้ๆเข้ามาหา
นี่ล่ะ สามไอ้น้องเพิ่น ลอยมาเป็นแพมาแล้วมาเกยอยู่
แต่ที่ไม่กว้างขวางออกไว้
หน้าวัดเฮา นี่เห็นบ่นี่
แต่พิจารณาแล้วก็สรุปลงมาสู่กายกับจิต
นี่องค์ใหญ่นี่องค์อ้ายหมู่นี่มาก่อนหมู่นี่พระแสนมงคล
มาสอน
องค์ผัวนำเจ้านั่นไป
เจ้าแน่วแน่
เบื้องนั้น
โลกสันนิบาต
พระโชคมงคล องค์สุดท้ายนำก้นมานำกันพระชัยมงคล
กับ ถ้ามันไม่
คุณนี่อยู่เรื่องคุณได้ตา ปกติเพิ่นเอาไว้เทิงคุณเห็นบ่
เราก็ต้อง
เป็นรอยเที่ยว
วัตถุ
แม่น
ของ คน
บัดนี้ปีใหม่เพิ่นก็เลยเอามาให้เฮา
หามันเกิดมาในโลก
อันนั้นซื่อๆปิดทองปิดเชิง
มันก็จะยั่งยืนมาให้เราเห็นจนป่านนี้แหละ
นี่นะ
แต่นี่ไม่มี เราว่าอย่างนี้ก็มีแต่โครงกระดูกเท่านั้นแหละสัตว์ก็ดี คนก็ดี มีแต่โครงกระดูกให้เห็นเท่านั้น แม้พวกเราที่มีชีวิตเป็นอยู่ปัจจุบันนี้ ต่อไปก็จะต้องแตกดับทำลายลง เหลือแต่กระด เท่านั้นให้คนรุ่นหลัง ได้รู้ ให้คิดดูให้ละเอียด แล้วตัณหา
ห้อยตรงใดก็ได้ครับผมที่เห็นว่าสมควรนะครับผม
คนเดินแก่ความคิดความนึกเข้ามาในปัจจุบัน ให้บรรลุกายต้อง
อืม
รู้ว่ากายนี้เป็นของแต่งของเรา ก็รู้ตาม ยั่วยวน
นี่เป็น
ชวนให้เกิดความรัก
ส่วนอันใดอันหนึ่งนะครับ
อยู่ในโลกอันนี้
ที่เพิ่นหล่อหลอมขึ้นมาไว้
รูปสวยๆงาม
ข้างบนได้คุณโยม
เสียงไพเราะเพราะ กลิ่นหอมหวน
โอ้ต้นสะระหมากสะระหมากใหญ่หนึ่ง
โอ้เอาได้ดวงดีว่ะ
กำลังตาย
ผู้ปัญญาทั้งหลาย
ร้านขาย
นางพิจารณาลูกของพระพุทธเจ้า
เครื่อง ร้านขายเครื่อง
สอนในเวลานุ่งห่ม
สุดสยาม สุดสยามหลวงปู่ชอบ
พิจารณาก่อนและจึงนุ่ง ได้ผ้า
โอ้ ดูสิ
ผ้า เจ้าคนนั้น นุ่งห่มไม่ ผ้านุ่งผ้าห่มเหล่านี้ล้วนแต่เป็นเสีย นุ่งห่มไปทานไปเข้าของไป ก็ชำรุดทรุดโทรมก็ไม่ ร่างกายอะไรก็เหมือนกับผ้านุ่งผ้าห่มนั่นแหละ
ว้า ว
อาศัยให้มันนานไปมันก็ชำรุดทรุดโทรมไป
แต่ฟังแม่น้ำโขง
เมื่
ฝั่งนั้นเป็นฝั่งซ้าย
อ แก้ไขทนุบำรุง เต็มที่แล้วมันก็ ปกติดีคืนไม่ได้ก็มันก็ต้องแตกทำลายลงเท่านั้น
เบิ่งทิวทัศน์พี่น้องเลย ชมทิวทัศน์นำกันพุ่น
เหมือนเครื่องนุ่งเครื่องห่มอย่างที่ว่านะ อะไรอะไรก็อาศัยอยู่ชั่วคราวเท่านั้นโดย กล่าวโดยสรุปแล้ว
ชมทิวทัศน์นะครับ
อันนี้นะปัญญานะให้พากันคิดให้พากันพิจารณา หาอุบาย
ตะเวนใกล้สิตกดินแล้วพี่น้อง
มัน บุคคลผู้ติดความสุขในการนอนแล้วก็เอาแล้ว นอนจมดิ่งเลยหมดคืนก็ไม่ตื่น
ฟัง พระเทศน์ไปนำ
ไปตื่นเอาเมื่อนู้น
ถ่ายทำไปนำพี่น้อง
แต่ก็อะไร
เบิ่งนำกัน
ท้องท้องว่าง
เจดีย์หลวงปู่นิ่มท่านแล้ว
บางคน ตื่นเขาเลยแสงพระอาทิตย์ขึ้นมาก็ดี อย่างนี้แหละ เรียกว่า
สำหรับคลิปนี้ก็จบกันแค่นี้แหละพี่น้อง มาไหว้หลวงปู่ชอบ ฝากไปเด้อครับพี่น้องเลย กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจครับ